8
เดี๋ยวเห็นฮอดเพิ่นตรงติงก็ได้
กล้องตัวนึง
ตาต่อคือเห็นเพิ่น เดี๋ยวเห็นเบิดโตเลย
อ่ะ นี่เด้อ นี่เฮาเอาไปใส่ดุลพินิจ จับเบิ่งเอา
ก็คือว่าเพิ่นเอาให้มาหก รอบละหกโตแม่นบ่คะ
รอบละหกโต
ค่ะ ก็คือว่าเพิ่นบ่มีประกบคู่มาให้แม่นบ่คะ
บ่มีประกบคู่ให้
อ๋อ
ไปประกบคู่
เอาไปประกบคู่เองได้
เฮาไปประกบคู่เอาได้
อ๋อ
รอบนี้หวยซอง 50,000 ให้มา
เอาไปประกบคู่เอา
คืองวดที่ผ่านมานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างบ่คะ
แม่น งวดที่ผ่านมาหั่นมันมีตัวใดล่ะ เดี๋ยว เอา AC เขียนให้เบิ่ง
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานั่น มันมี 9 มี 1 มี 6 มี 9 มี 1 มี 6 แล้วก็มี 9 มี 1 มี 6 มี 5 มี 7 มี 8
อ๋อ
นี่งวดก่อนเด้อ งวดก่อนที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดก่อนเพิ่นปักหลักมาให้
อ๋อ
งวดก่อนเพิ่นปักหลักมาให้ เพิ่นปักหลักมาให้ คือ 7 กับ 1 ปักหลักให้งวดก่อนเอ้ย
โอ้
คือ 8 กับ 1
อ๋อ
เพิ่นปักหลักให้ 8 กับ 1 งวดก่อน งวดที่ผ่านมาเด้อนี่ อย่าสับสน FC
8 กับ 1
บาดนี้มันเลยมาชนนี่ ที่พระอาจารย์ปล่อยไปมันเข้ากับน้ำตาเทียน แม่นบ่
ค่ะ
อาจารย์ปล่อยไปมันเข้ากับน้ำตาเทียน 961 ที่อาจารย์ปล่อยไปมันเข้ากับน้ำตาเทียนพอดี แม่นบ่เหรียญโลหะ
ค่ะ
ค่ะ ที่เอามาสวดแม่นบ่
ค่ะ
มาตรงกัน บาดนี้ 58 มันก็มาแล่นใส่กันอีกซะ มันมาเข้ากับเลขเณรน้อยฝัน บาดนี้เนี่ย
ทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ
มาเข้ากับเณรน้อยฝัน งวดก่อนเฮาก็จับเอาตัวนี้สามตัว 9 กับ 6 มันก็ตัวเดียวกัน มันก็เลยมาจังซี่
ค่ะ
7 นี่บ่มีหมู่บัดน่ะ งวดก่อนน่ะตัดถิ่มโลด 7 หั่น
ค่ะ
งวดก่อนหั่นตัด 7 ถิ่ม แต่งวดนี้เพิ่นปักหลักให้อยู่ แต่ว่าหากบ่ทันได้กล้าลงคลิปให้ เอาไปพิจารณาเบิ่ง ผู้ใดพ้อตัวเด่นๆอยู่ไสจับใส่
อ๋อ นะ แห่งว่าพระอาจารย์สิให้มาตามอีกแม่นบ่เนี่ยค่ะ
คันเดี๋ยวจับคู่ไป คันเพิ่นปักหลักให้แล้วงวดนี้ <coughs> เป็นจั่งใดล่ะ คันสิจับปักหลักให้มันสิเป็นจั่งใดล่ะ ฮะ มันสิพากันเอาจั่งใด
ปักหลักให้พอเป็นแนวทาง
เอ๊ะ มันก็บ่มีแนวทางนะ มันลอตเตอรี่เฮาสิได้ซื้อบ่ล่ะเฮา ฮะ เนี่ย คิดเบิ่งว่า มาหกสองตัว มันจะมาหกอะไร หกสองตัว มันจะมาหกอะไรนะฮะ นี่งวดก่อนเลขหกตัว งวดก่อนนั่นปักหลักให้ 1 ปักหลักให้ 8 นะ
ค่ะ
งวดก่อนนั่น มันสิมาชุดละหกตัว หกตัว
ค่ะ
เป็นชุดละหกตัว บาดนี้เป็นหยังที่เลขชุดตัวนี้มา มันมาตำกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์เอง เห็นบ่ ตำเลขสูตรคำนวณเนี่ย ตำเลขสูตรคำนวณ ตัวใดมันหลุดไป สูตรของเพิ่นมันมีหก ของเฮามันมีหกกับชนกัน มีสามชนกัน แปดชนกัน ห้าชนกัน แม่นบ่
ค่ะ
ตัวใดมาซ้ำกันอยู่นี่ เพิ่นหกสองตัว ตามที่จริงของเฮาก็สิเป็นหกคือเพิ่น แต่เฮาติดศูนย์ว่าที่นี่ ศูนย์นี่กากบาทไว้เลย แต่มันเหลือห้าตัวคือกัน หกนี่กากบาทออกตัวหนึ่ง มันสิเหลือเท่านั้น มันเหลือจักตัว
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งเอา
อ๋อ ก็
ค่ะ
เห็นบ่มันเข้ากันเลย
ก็คือว่า เฮาก็เอาเลขของพระอาจารย์นี่ไปมองใส่หลักเดียวกันได้นะคะ แม่น เนาะ เพราะว่ามันเหมือนๆ กันนะคะ
คือกัน มันคือกัน แต่มันผิดเขาซ้ำมาซื่อๆ
ค่ะ
ตัวนี้มันก็มาถืกกันกับสูตรคำนวณ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่ง FC แอดมินเฮาก็ใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเว้าพื้นให้หลุดนี่บ่หลุด แต่ว่าคือสิหลุดบ่นี่ก็บ่จัก
ค่ะ
แต่ว่าในความมั่นใจอาจารย์ว่า ฟ้าฮ้องเพิ่มๆ พุ้นละ
แตกสวดๆ แม่นบ่
เออ อาจารย์ว่ามันสิดังเพิ่มๆ คือว่าหั่นล่ะ
สิแตกอีกอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ อ้วนนี่
เออ ให้มันเป็นจั่งบุญเฮา สบาพารวย
ค่ะ
มันเป็นจั่งบุญเฮา เออ บุญผลาพารวย โอ้ มันพาฮักกันสิไปแต่พาฮักเลย บุญผลาพารวย บุญผลาพาโชค
บุญผลาพาโชค
วรินดา
รินรดา
รินรดาพารวย
ค่ะ รินรดาพาโชค
เออ รินรดาพาโชค
รินรดาพารวย
ฟ้าพาโชค
พารวยค่ะ
โชค โอ้ ฟ้าพารวย โอ้ โชคอีกแล้วเฮา สบาพารวย ตวงเตงพารวย อ่ะ สายเขมรพารวย อ่ะ เบิ่งกันทุกช่องเด้อ FC เฮา ให้เบิ่งกันทุกช่อง อย่าถิ่มกัน ช่องใดมาก็เบิ่งกันทุกช่อง ช่องน้อยๆ ใหญ่ๆ ก็เบิ่งกัน แบ่งกันเบิ่งเอา แต่ว่าคันในอีก อยู่ในนี่คันจับคู่บ่ถืก ให้พากันเอาไปจับเบิ่งซะก่อน ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ มันบ่หนีไกลกัน ให้สังเกตเบิ่งเลขมันขาดถิ่มออกตัวละตัว อยู่ในนี่ติดทั้งบนทั้งล่าง ดีไม่ดีห้าตัวมาสามตัว ห้าตัวมาสามตัว หรือห้าตัวมาสองตัวบนล่าง
ค่ะ
นะ บาดนี้ถ้าอาจารย์จะให้มาตามอีกดอก โค้งสุดท้ายที่จับคู่ให้คือกัน
ค่ะ
อาจารย์ที่จับคู่ให้โค้งสุดท้าย ตัวหนักตัวเบาบนหรือล่าง แต่ว่าอย่าไปเชื่ออาจารย์หลาย ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างนำ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับ พากันกันทุนแน่
ค่ะ
<laughs> รัฐบาลเฮาพากันเอากันทุนไว้นำเด้ เอาจังซั่นเด้ เจมเนาะ
ค่ะ
ไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ FC พี่น้อง
ค่ะ
พากันร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่เด้อ
สาธุ
ขอให้ถูกตังค์มีใช้กันเยอะๆ
สาธุ
เจริญพร
ค่ะ
ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง หวยซอง 50,000 ของอาจารย์ก็ตรงกับเลขสูตรคำนวณเด้อค่ะ อาจารย์ก็ตัดออกให้ 0 กับ 6 แล้วค่ะ เหลือห้าตัว หาจับคู่ จับคู่ใส่ในนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จับคู่เอา พิจารณาเบิ่งเอาว่ามักตัวใด หาจับคู่ในห้าตัวนี่ล่ะค่ะ หมุนจับคู่ใส่กัน อาจารย์ก็ในงวดที่แล้วเลขของอาจารย์ก็เข้าเด้อค่ะ หวยซอง เลขอาจารย์หวยซองก็เข้าเด้อค่ะ หวยซองจะมาเทื่อละหกตัวเด้อค่ะ งวดที่แล้วก็มา 58 กับ 9119 เด้อค่ะ หวยซอง 50,000 ของอาจารย์ งวดนี้ก็บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องพลาดเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
รู้สึกว่าตรง
ถ้ามื้อใดอาจารย์ปล่อยโค้งสุดท้าย ฟ้าพารวยจะฟ้าวมาตามโค้งสุดท้ายที่อาจารย์จับคู่หวยซอง 50,000 กับสูตรคำนวณให้กับพ่อแม่พี่น้อง
กันสุขสุขคนครับผม
นี่ก็เป็นเลขน้ำตาเทียน อันนี้เป็นชุดแรก เลขน้ำตาเทียนชุดแรกที่พระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เอาเหรียญ ร.5 เฮ็ดเด้อค่ะ เป็น
เปิดโชค
เพิ่นมาเปิดโชคเปิดลาภ รดน้ำมนต์กับพระอาจารย์ แล้วพระอาจารย์ก็ว่า เออ ฤกษ์งามยามดี ก็เลยลองเฮ็ดน้ำตาเทียนเบิ่ง ก็ได้โตนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อย่าสับสนเด้อค่ะ ส่วนสองชุดนี้เด้อค่ะ คือน้ำตาเทียน เอาเหรียญ ร.5 เฮ็ดเด้อค่ะ พระอาจารย์ก็มีฤกษ์งามยามดีคือกันเด้อค่ะ เพิ่นมีมื้อมีเว็น มีเวลาเด้อค่ะ เฮ็ดน้ำตาเทียน
อันใดนี่
ก็ได้สองชุดนี้เนาะค่ะ
ของสบาย ของสบาย
ก็พิจารณาแคปหน้าจอเบิ่ง เป็นสามชุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สามชุดนี้รู้สึกว่าตัวเลขจะคล้ายๆกันและเหมือนกันเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพ่อแม่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยแหน่เด้อ จะได้มีกำลังใจไปตามหาแนวทาง ตัวเลขเด็ดๆ อาจารย์ดังๆ ความฝันดีๆ ให้กับพ่อแม่ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เสี่ยงโชคในงวดวันที่ 2 พฤษภา 2565 ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทอง บ่เจ็บบ่จน โชคดีมั่นหมานในงวดนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ